ขบวนรถด่วนพิเศษ 999 จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ กำลังจะออกจากชานชาลาที่ 3 เสียงประกาศดังขึ้นในความมืดของสถานีรถไฟกลางดึก ผมรีบก้าวขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายของคืนนี้ ด้วยความเหนื่อยล้า ตู้โดยสารเงียบสงัด มีผู้โดยสารเพียงไม่กี่คน ผมเลือกที่จะนั่งริมหน้าต่าง และทิ้งตัวลง พลางมองออกไปนอกหน้าต่างที่มืดสนิท สายตาเหลือบไปเห็นหญิงสาวในชุดกระโปรงสีขาว นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เธอก้มหน้ามองพื้น ไม่สบตาใคร รถไฟค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานี เสียงล้อกระทบรางดังเป็นจังหวะ ผมหลับตาลงด้วยความง่วงและความเหนื่อยล้า แต่ยังได้ยินเสียงพูดคุยแผ่วเบาของผู้โดยสารคนอื่นๆ คุณได้ยินเรื่องอุบัติเหตุรถไฟตกราง เมื่อเดือนก่อนไหม เสียงชายคนหนึ่งถามขึ้น อ๋อ ใช่ ขบวน 999 นั่นใช่ไหม น่าสยดสยองมาก ไม่มีใครรอดเลย อีกเสียงตอบกลับมา ผมสะดุ้งตื่นสุดตัวหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ นี่มันขบวน 999 นี่นา เมื่อลืมตาขึ้น ผมพบว่าตู้โดยสารว่างเปล่า ไม่มีผู้โดยสารคนอื่นอยู่เลย มีเพียงหญิงสาวชุดขาวคนเดิม ที่ยังนั่งอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้เธอเงยหน้าขึ้นมองผม ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาลึกโบ ไร้แววชีวิต คุณก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารขบวนนี้เหมือนกันสินะคะ เธอยิ้มบางๆ เราทุกคนตายกันหมดแล้ว ผมนั่งตัวแข็ง นึกย้อนไปถึงตอนที่รีบวิ่งขึ้นรถไฟ จู่ๆ ความทรงจำก็หลั่งไหลกลับมา ภาพรถไฟตกราง เสียงกรีดร้อง ความมืดมิด และความตาย อีกไม่นาน เราก็จะถึงปลายทางแล้วค่ะ เธอพูดเบาๆ ขณะที่รถไฟยังคงแล่นต่อไปในความมืด มุ่งหน้าสู่สถานีสุดท้าย ที่ไม่มีอยู่จริง